สวัสดีครับ วันนี้ ช่อง Beef Auto นะครับ ก็มีรถมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้เป็นรถ BM Series 5 นะครับ รุ่น E39 นะครับ รหัส 523i นะครับ สีสวยอย่างที่เห็นเลยนะครับ ก็เป็นไงเดี๋ยวพาดูสีรอบๆคันกันก่อนเลย สีรอบคันก็จะประมาณนี้นะครับ สีรอบคันค่อนข้างที่จะ สวยนะครับ ไม่มีโทรมไม่มีเก่านะครับ สีก็ยังเงาๆอยู่นะครับ ใครได้ไปนะครับ ก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรนะครับทำใช้ได้เลย สภาพนี้สวยๆเลย ดูที่สีรอบคันกันนะครับ สีรอบคันเป็นสีเดิม สีเทาเดิมๆนะครับ สภาพสีสวยเงางามนะครับ มีร่องรอยตามการใช้งานบ้างเป็นธรรมดานะครับของ รถมือสองนะครับ แต่โดยรวมสีนี่ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ ก็คือได้ไปนะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ สี พร้อมขับใช้งานได้เลยนะครับ สภาพนี้ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูส่วนของยางกับล้อแม็กนะครับ รถคันนี้ล้อแม็กเป็นแม็กเดิมขอบ 16 นะครับ ยางโยโกฮาม่า รุ่น Blue Earth ปี 18 นะครับ บอกเลยว่ายางแบรนด์เนี้ย มั่นใจได้อยู่แล้วว่าคุณภาพใช้ได้นานนะครับ ก็คือสภาพเนี้ยใช้ต่อได้เลยยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ สภาพนี้บอกเลยว่า ยังใช้ได้สบายๆนะครับสำหรับ ยางแบรนด์โยโกฮาม่า แม็กเป็นแม็กเดิมขอบ 16 โอเค ต่อไปมาดูในส่วนของภาษีนะครับ รถคันนี้ภาษีขาดปี 64 นะครับ เป็นปีหน้านะครับ ก็ได้ไปก็ใช้ต่อได้สบายๆนะครับ ไม่ต้องไปต่อภาษี ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมห้องเครื่องรถคันนี้กันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ห้องเครื่องกันนะครับ สภาพห้องเครื่อง สวยๆเลยนะครับ เครื่องแน่นๆนะครับ ไม่มีเยิ้มนะครับ เครื่องเดิม คันนี้เป็นเครื่อง 2,400 ซีซีนะครับ เป็นตัวเครื่อง M52 นะครับ ก็การบำรุงรักษาก็ถือว่าค่อนข้างจะง่ายนะครับ เพราะว่าอะไหล่มีค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ ก็อะไหล่เนี่ยก็จะเป็นตัวเดียวกับ E46 323i เลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 6 สูบนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปฟังเสียง เครื่องตอนสตาร์ทกันนะครับ ตอนนี้ก็ติดเครื่องกันให้ดูแล้วนะครับ สภาพห้องเครื่องเนี่ย เครื่องสมบูรณ์นะครับ แน่นๆขับทางไกลได้สบายนะครับ ก็อย่างที่บอกไปคันนี้เป็นเครื่องยนต์6สูบ M52 นะครับ ห้องเครื่องเนี่ย เดิมๆเลยสีสวยเดิมๆเลยนะครับ รถไม่มีชนหนักนะครับ ไม่มีน้ำท่วมนะครับ ทุกอย่างค่อนข้างจะสมบูรณ์สามารถใช้งานทางไกลได้เลยนะครับ ลองฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับ เสียงเครื่องค่อนข้างที่จะนิ่ง เงียบนะครับ แล้วก็รถคันนี้นะครับ ไม่ได้ติดแก๊สนะครับ ใช้น้ำมันนะครับจูนน้ำมัน 20 มาโอเคครับ ก็เดี๋ยวดูห้องเครื่องเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในห้องโดยสารกันต่อนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูสภาพห้องโดยสารกันก่อน เริ่มต้นที่คอนโซลนะครับ ดูที่คอนโซลสภาพสวยๆเลยนะครับ ตัดด้วยทีมลายไม้ สภาพสวยๆนะครับ ไม่มีตำหนิให้เห็นนะครับ ก็ สภาพนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยสมบูรณ์เลยนะครับสำหรับคอนโซลแผงประตู เนี่ยครับ สภาพก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ต่อไปก็เดี๋ยวดูที่วิทยุกัน เดี๋ยวจะติดเครื่องกันก่อนนะครับ คันนี้บอกเลยนะครับว่า นั่งค่อนข้างจะสบายนะครับ แอร์เนี่ยเป็นแอร์ ออโต้นะครับ เป็นแอร์ออโต้แล้ว แอร์เย็น แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นสบาย เบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งผู้โดยสารนะครับ สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ มี เบาะ memory นะครับ ก็คือจะสามารถบันทึก การปรับเบาะของเรานะครับ เราแค่กดปุ่มตัวเลขไปนะครับ มันก็จะ ปรับให้เองตามที่เราเคยบันทึกเอาไว้นะครับ ระบบเบาะไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับ เกียร์คอนโซลนะครับ จะเป็นลายไม้แบบเต็มๆนะครับ ก็ลายไม้ยังค่อนข้างจะสภาพสวยงามอยู่นะครับ ไม่มีตำหนิให้เห็นนะครับ หัวเกียร์ลายไม้นะครับ ตรงนี้เป็นวิทยุเดิมๆจากโรงงานนะครับ สามารถใช้งานได้นะครับ นี่ก็จะลองเปิดให้ดูนะครับ สามารถปรับเบส ปรับเสียงแหลม ได้ปกตินะครับ โอเคครับต่อไปมาดูที่ส่วนของพวงมาลัยกันต่อนะครับคันนี้เป็นพวงมาลัยแอร์แบ็กเดิมๆนะครับ สามารถปรับไฟฟ้าได้นะครับ ปรับไฟฟ้าได้หมดนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ เบรกมืออยู่ตรงนี้นะครับ เบรกมือยังใช้งานได้ปกตินะครับแน่นๆนะครับ หนังไม่มีขาดนะครับไม่มีขาดไม่มีชำรุด สภาพเบาะโดยรวมเนี่ยไม่มีขาดนะครับสภาพเบาะเป็นเบาะสีดำหนังแท้นะครับเดิมๆ เบาะนิ่มๆไม่มีขาดนะครับนั่งได้สบายๆนะครับ ขับทางไกลสบายๆได้เลยนะครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของกระจกไฟฟ้ากันนะครับกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้าสามารถ ใช้งานได้หมด นะครับทั้ง4บานเลยนะครับกระจกไฟฟ้ายังสามารถที่จะใช้งานได้ปกติ นะครับ ต่อไปมาดูในส่วนของกระจกมองข้างของรถคันนี้นะครับ กระจกมองข้างเป็นกระจกมองข้างแบบปรับไฟฟ้านะครับจะมีปุ่มอยู่ ขวามือของฝั่งคนขับนะครับอยู่ตรงแผงประตูนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับได้เลยนะครับ ปรับได้ครบทุกทิศทางปกตินะครับ มาดูในส่วนของจอไมล์กันต่อนะครับ จอไมล์เนี่ย สภาพสวยนะครับไม่มีรอยนะครับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 246,000 นะครับ ในส่วนของการ ระบบเชื้อเพลิงเนี่ยใช้เป็นน้ำมัน ล้วนๆนะครับก็สามารถเติม E20 ได้นะครับเพราะว่ารถคันนี้ผ่านการจูน E20 มาแล้วนะครับก็ประหยัดกันไปได้เลยนะครับสามารถวิ่งทางไกลได้แบบประหยัดประหยัดนะครับ โอเคครับก็ สำหรับผู้โดยสารข้างหน้าก็ น่าจะครบแล้วนะครับมีไฟตรงนี้ก็ใช้งานได้ปกติ นะครับ ให้ดูกัน ไฟนะครับใช้งานได้หมด มาดูในส่วนของ ที่นั่งโดยสารด้านหลังกันนะครับ เบาะเป็นเบาะเดิมๆนะครับสีดำเป็นหนังแท้นะครับ แค่จับดูเราก็รู้นะครับว่ามันนิ่มนั่งสบายขนาดไหนนะครับ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้า แล้วก็ ความกว้างของห้องโดยสารนะครับค่อนข้างที่จะกว้างนะครับสำหรับรถซีรีส์5นะครับ ก็ นั่งสบายกว่าตัวซีรีส์3นะครับที่สำคัญ รุ่นเนี้ย E39 เนี่ยการขับขี่ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะมีที่วางแขนให้นะครับ ก็นั่งกันสบายๆนะครับ ภายในกว้างๆเบาะหนังแท้นิ่มๆนะครับผม ที่สำคัญมีแอร์ข้างหลังให้นะครับ สำหรับรถ BM Series 5 เนี่ยจะมี แอร์สำหรับผู้โดยสารข้างหลังนะครับ ปรับได้นะครับ ปรับตรงนี้ก็จะเป็นปรับความแรงของลมนะครับสำหรับใครที่หนาวก็ปรับได้ ต่อไปก็เดี๋ยวจะไปดูฝากระโปรงท้ายกันต่อนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น 523i อย่างที่บอกนะครับ ฝากระโปรงท้ายสภาพก็ สีก็ยังสวยอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเปิดฝาท้ายกันให้ดูนะครับ ว่ามีอะไรให้บ้าง แม่แรงอยู่ครบนะครับ แม่แรงอยู่ครบ ดูยางอะไหล่ ยางอะไหล่ยังอยู่นะครับ เปิดมาสวยๆเลย รถไม่มีชนหนักนะครับ ถึงช่วงทดลองขับกันจริงนะครับท่านผู้ชม ก็ รถรุ่นเนี้ย ต้องลองขับให้ดูนะครับ ไม่ลองไม่ได้ รถ ขับดีมากๆ ดีที่สุดตั้งแต่ เทียบมาหลายรุ่นนะครับ รุ่นนี้บอกเลยครับดีแบบสุดๆถ้าหลายๆคนถ้าศึกษาข้อมูลใน Google เนี่ย ก็จะเห็นว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยจะ บอกว่ารุ่นเนี้ยถือเป็นรุ่นที่ขับดีมากๆอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็ที่เขาฝรั่งเขาว่ากันนะครับ ว่ารุ่นเนี้ยเป็น The Best of Series 5 นะครับ ก็ประมาณว่าเป็น Series 5 ที่ดีที่สุดตั้งแต่ที่ทำมานะครับ หลายๆคนอาจจะบอกว่ามันดีกว่าตัว E60 ด้วยซ้ำไปนะครับ ในเรื่องของการขับขี่นะครับ เอาครับ ตอนนี้ก็อยู่บนถนนกันนะครับ เดี๋ยวเป็นไง เดี๋ยวลองขับกันให้ดู เครื่องนิ่มเงียบมากๆนะครับ บอกเลยว่าขับรู้สึกสบายสุดๆนะครับ เบาะหนังแบบนิ่มๆนั่งแบบ สบายมากๆเลยคันนี้ นั่งสบายมากๆ การขับขี่ก็ค่อนข้างจะสบายนะครับ คันเร่งเบา พวงมาลัยก็ไม่หนักนะครับ พวงมาลัยไม่หนัก อัตราเร่งก็ค่อนข้างจะดีพอสมควรเลย การเก็บเสียงเนี่ย การเก็บเสียงภายนอกคือดีมากๆครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่ BM ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ การขับขี่เนี่ย คันนี้ขับเร็วก็มั่นใจได้เลยว่า รถเนี่ยมันขับดีจริงๆ มันนิ่ง มันนิ่ง มันเงียบ ช่วงล่างก็แน่นนะครับ คันนี้ช่วงล่างไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว แน่นๆเลย ขับสบายๆนะครับ ขับทางไกลเนี่ยสบายมากๆนะครับ คันนี้ เดี๋ยวลองเข้าโค้งกันหน่อยนะครับ รถค่อนข้างจะเยอะนิดนึง ขับได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ ซีรีส์ 5 รุ่นนี้ตอนออกใหม่ๆ ก็รู้สึกว่าจะประมาณ 3 ล้าน 4 ล้านบาทได้นะครับ ตอนนี้ราคาแค่แสนกว่าบาทเนี่ย โคตรจะคุ้มเลยนะสำหรับรุ่นนี้ก็พูดกันตรงๆนะครับ เรื่องการซ่อมบำรุงเนี่ย มันก็ ซ่อมได้ง่ายง่ายมากสำหรับรุ่นรหัส 523i ก็คือช่าง BM ที่ไหนก็ทำได้หมดนะครับ หลายๆคนก็คงเริ่มจะกลัวเรื่องซ่อมแพงสำหรับ BM ก็อยากให้ลองศึกษาข้อมูลใน Google เอานะครับ ก็จะได้ข้อมูลที่ถูกต้องและละเอียดนะครับ ตามเว็บไซต์ BM ตามกลุ่มต่างๆนะครับ หลายๆคนก็สามารถที่จะซ่อมกันได้ในราคาที่ไม่สูงนะครับ อย่างไส้กรองน้ำมันเครื่องเนี่ย ก็ 200-300 นะครับ แต่ว่าจะเป็นของเทียบ แต่จะเป็นแบรนด์ที่ว่าแบรนด์ที่เขาใช้กันทั่วโลก แบรนด์ที่ไว้ใจได้นะครับ ไม่ใช่ของก๊อปที่แบบไร้คุณภาพ ส่วนค่าอะไหล่อื่นก็ลองศึกษากันดูนะครับ แต่โดยรวมก็บอกเลยนะครับว่า ก็ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ <coughs> อยู่ที่ว่าได้รถไปสภาพไหน สภาพเป็นยังไง แต่คันนี้ได้ไปแทบไม่ต้องทำอะไรแล้ว จากที่ผมทดลองขับอยู่เนี่ย แอร์เย็นช่วงล่างแน่นเครื่องเกียร์ ดีนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่อง ความร้อนแน่นอนนะครับ สามารถที่จะซื้อไปใช้งานได้วิ่งทางไกลได้เลย ระบบเบรกสมบูรณ์ทุกอย่าง ก็ลองขับกันให้ดูนะครับ เดี๋ยวซิ่งแล้วหน่อย แรงนะครับเนี่ยแรงใช้ได้เลย แล้วก็ คุมรถได้สบายๆนะครับ เหมือน E39 เนี่ย ช่วงล่างเขาดีมากๆเลย เทียบกับ BM หลายๆรุ่นเนี่ย E39 นี่แทบไม่เป็นรองใครเลยนะครับ เรื่องช่วงล่าง แถมบอดี้ก็ยังสวยสวยอีกนาน ก็สำหรับรถคันนี้นะครับ ก็จะขอเปิดราคานะครับ เดี๋ยวเปิด ท้ายคลิปกันแล้วกันนะครับ รอฟังท้ายคลิป แต่มันนั่งสบายจริง นั่งสบายมากๆขับดีมากๆ บอกอย่างนี้ดีกว่า ถ้าใครไม่เชื่อ มาทดลองขับดู นะครับ จะได้รู้ว่ามันดีอย่างที่ผมพูดจริงไหม นะครับ สำหรับรถนะครับ ก็สามารถมาดูรถได้ที่ อยู่แถวตลิ่งชันถนนราชพฤกษ์นะครับ ก็เบอร์นะครับ เบอร์ติดต่อเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ เราก็ รับแลกเปลี่ยนรถนะครับสำหรับใครที่ อยากจะเปลี่ยนมีรถเก่าก็เอามาเทิร์นได้นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ รถสมบูรณ์เนี่ยได้ไปก็ เปลี่ยนถ่ายของเหลวทั่วไปที่เหลือก็ดูแลตามอาการได้นะครับ